เอาชื่อใหม่เลย
ค่ะวันนี้ก็จะมานำเสนอ เกี่ยวกับระบบบำบัดน้ำเสียนะคะ
การทำงานของระบบน้ำเสีย ระบบน้ำเสียของเราเป็นระบบแบบ เอส บี อาร์ การบำบัดทางชีวภาพนะคะ ซึ่งเหมาะกับชุมชนแล้วก็อุตสาหกรรมที่แบบว่าบำบัดน้ำเสียเฉพาะ พวกที่เป็นมาจากอ่างล้างมือโรงอาหารประมาณนี้ค่ะ การทำงานของระบบก็จะมีบ่อ อี คิว แล้วก็ เติมอากาศ แล้วก็ตกตะกอน แล้วก็น้ำทิ้งนะคะ การทำงานก็คือน้ำจะเข้า ตรง ตรงเนี้ย <laughs> แล้วก็
อะไรนะตรงนี้เหรอ
เข้าทางปั๊มเข้าทางวาล์ว
น้ำจะเข้าตรงเออบ่อเข้ามาตรงบ่อ อี คิว ก่อน แล้วก็ จะสูบน้ำจากบ่อ อี คิว เข้าบ่อเติมอากาศ แล้วก็เติมอากาศเสร็จก็จะไปบ่อตกตะกอน เสร็จแล้วก็เอาน้ำไปพักไว้ที่บ่อ แล้วก็รอปล่อยระบายน้ำทิ้งที่บ่อน้ำทิ้งค่ะ
หมดแล้วอะ
แล้วก็รอระบายน้ำลงสู่สาธารณะหรือว่าเออ เอากลับมาใช้ใหม่ก็ได้แต่แล้วแต่ว่าเราจะออกแบบอีกทีนึงแต่ว่าหนูเอาแค่นี้
ขนาดถังอะไรอย่างเงี้ยนะถัง
แล้วก็ ขนาดของบ่อนะคะก็หนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรค่ะ บี โอ ดี หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมต่อลิตร
น้ำเข้าต่อวัน
น้ำเข้าหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็ ถังเติมอากาศระยะเวลากักเก็บคำนวณได้สิบสองชั่วโมง ถัง อี คิว หนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะมีคำถาม
เอากลุ่มสุดท้ายใครมีคำถามไหม นะครับกลุ่มนี้รู้สึกจะท่อเยอะนะ อ่าท่อเยอะเพราะว่า โอเคน้ำเข้านี่คืออ่า
ยัง
เดี๋ยวพี่จะไปเปิดตำราใหม่เลยนะเนี่ยดีไซน์น้ำเข้าอย่างเงี้ยไปกลวยอย่างเงี้ยนะครับ
ยังไม่เสร็จดี มันทำไม่ทันค่ะ
มามามาแนวมากนะก็เหมือนเดิมก็คือท่อเนี่ยคนเข้าด้านบน นะครับเหมือนคอมเมนต์ไปแล้วนะคือท่อคนเข้าบนเวลาวาล์วเสียอะไรกันนะมันสามารถกลับได้ นะครับอ่าเดี๋ยวขอดูทางขึ้นหน่อยลองดูทางขึ้น โอเคนะครับทางขึ้นโอเค ทางขึ้นสะดวกขึ้น เปลี่ยนหรือเปล่าเปลี่ยนทางขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อ่าโอเคอย่างเงี้ยสะดวกขึ้นนะครับ ฮวงจุ้ยดีก็ได้เปรียบนะโอเคนะครับก็ ราวกระจกก็โอเคนะครับอ่าโดยรวมก็โอเค ผมปั๊มอุปกรณ์เยอะมากเลย ใช่ไหมหลายตัว
เนื่องจากแบบถ้าว่าพังแล้วก็ยังใช้อยู่
standby
ค่ะ
โอเคเครื่องเติมอากาศก็คุ้นๆนะคุ้นๆมากเลยนะ รู้สึกซื้อยี่ห้อเดียวกันหลายคนเลยนะซื้อยี่ห้อเดียวกัน นะครับอ่าขอดูบ่อน้ำใสหน่อยนี่ครับ บ่อลูกตะกอนหน่อย
ไหนอ่ะนี่เออเออ
นะครับ โอเค
อ่ะ
นะครับแล้วก็เอาแล้วตะกอนไปไหนเอ่ยขอฟังอีกทีครับตะกอน
ตะกอนก็ตกตรงนี้ป่ะ
เออ เออวันนี้ทำ
ไปตะกอนสุดท้ายแล้วไปไหนเอ่ยตะกอน
ตะกอนระบายคือตะกอนถ้าเราทำท่อมาก็คือจะระบายออกแต่อย่างเงี้ยคือถ้า บี โอดีมันแบบว่าตกตะกอนแล้วแบบมันนานกว่าที่ว่าตะกอนเราเราก็ตักทิ้งก็ได้ค่ะแต่ซึ่ง
ระบายข้างนอก
ตักทิ้ง
ก็คือต้อง
เอาคนลงไปตักเลยเหรอ
สูบสูบทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
สูบทิ้ง
เหนื่อย
ได้ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ได้ออกแบบเลยเราสูบทิ้งไง
นะเนี่ย โอเค ควรสูบออกเนาะไปข้างนอกก่อน
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งอีกที นะครับโอเคเอาขอบคุณมากครับกลุ่มทรหดนะน่าสนใจมากครับ
อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จมาครับนะ